สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Lhamkom Channel นะครับ วันนี้เป็นวันที่ผมนั้นตื่นเต้นมากที่จะได้กินขนมครกของเจ๊แขกแหกปากเป็นครั้งแรกนะครับ ซึ่งวันนี้ร้านเอ่อข้าวต้มที่อยู่ต่างอำเภอกับจังหวัดฉะเชิงเทราเนี่ย ต่างอำเภอในจังหวัดฉะเชิงเทราเนี่ยเขาดิวเจ๊แขกมาเพื่อขายขนมครกที่หน้าร้านเขาเลยนะครับ และผมก็ได้ทำการจะเดินทางไปซื้อขนมครกเขาจะไปต่อคิวหน้าร้านเลย แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่า ขนมครกเจ๊แขกแหกปากที่กำลังเป็นที่เป็นกระแสในช่วงเวลานี้เนี่ยเขาจะอร่อยขนาดไหนแล้วรอนานขนาดไหน เดี๋ยวผมจะไปต่อคิวรอที่หน้าร้าน เดี๋ยวเดินทางไปรับตากล้อง ก็คือเป็นคนที่จะถือถ่ายให้ แล้วเดี๋ยวเดินทางไปที่ร้านข้าวต้มท่าถ่านที่เขาจะดิวเจ๊แขกมาเลยเนาะไปรับตากล้องกัน เย่อ่ารับตากล้องขึ้นมาแล้วครับไปมุ่งหน้าเดี๋ยวไปหาอะไรกินก่อนดีกว่า
ลุยครับ วันนี้เราไปหาใครนะ
หิวไหม ฮะหาเจ๊แขก
เจ๊แขกแหก
แขก
เฮ้ยเขาไม่มีหอย
เดี๋ยวไปตัดแล้วนะฟุก โอเคป่ะ เดี๋ยวเจอกันที่ร้านครับ แวะกินข้าวก่อน หิวมาก โอเคครับ แล้วนี่ก็ก็มาแวะที่เซเว่นอีเลฟเว่นที่ปั๊มปอตอทนะครับ อีกไม่ไกลก็จะถึงร้านข้าวต้มที่เราจะต้องไปซื้อขนมครกเจ๊แขกแล้วนะครับ พอดีเขาเริ่มแจกคิวประมาณบ่ายสองนี่ก็ใกล้จะบ่ายสองโมงแล้ว ป่านนี้คนมารอเป็นร้อยคนแล้วมั้ง โอเคครับ เดี๋ยวเรารีบกินแล้วรีบไปดีกว่า แวะเติมพลังก่อนไปโอโอเค โอเคครับ แล้วตอนนี้เราก็มาถึงร้านข้าวต้มท่าถ่านที่เจ๊แขกจะมาแล้วนะครับ ดูคิวคิวทะลุกี่เท่าไหร่ก็ไม่รู้เนี่ย นับด้วยสายตาประมาณสักยี่สิบป่ะ เราไปต่อคิวกันดีกว่านะเดี๋ยวอดได้ป่ะ โอเคครับ ตอนนี้เรามาต่อคิวแล้วนะครับ คาดจากคนน่าจะประมาณสักสิบสิบกว่าสิบสิบบวกบวกแล้วครับตอนนี้เป็นเวลาประมาณสองโมงเจ็ดนาที ซึ่งเรามาที่ร้านประมาณสองโมงตรง ตอนนี้ก็คิวประมาณคิวประมาณสิบกว่า เดี๋ยวรอดูว่าเราจะได้เลขอะไรเนาะ เดี๋ยวไปลุ้นกันนะ
อ่าเราก็น่าจะเป็นเซ็นทะเบียน
แล้วเลขที่ออกนะครับสำหรับพวกเรานั่นก็คือสี่สิบสอง สี่สิบสาม และสี่สิบสี่ครับผม เลขสี่อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูบัตรคิวให้ดูบัตรคิว นี่นะครับ โอ้ลมแรงมาก สี่สิบสอง สี่สาม สี่สี่ โอเคครับ จะต้องรอกี่ชั่วโมงเดี๋ยว เดี๋ยวไปดูกันแล้วกันเนาะ เดี๋ยวเราต้องถามพี่ๆเจ้าหน้าที่เขานะครับว่าเราจะต้องทำยังไงกับบัตรคิวนี้ต่อ มากี่โมง มาต่อได้กี่โมง เริ่มต่อกี่โมง แล้วก็เจ๊แขกมากี่โมง เราก็ยังไม่รู้เรื่องเลยเนาะ โอเค
เลยอ่ะวันนี้ทั้งแพ็คไปทั้งกินไปทุกอย่างน้องสนุกไหมอ่ะสนุกมากเลย
เออน่าดี โอเคครับ แล้วเมื่อกี้เราก็ได้ความจากพี่ๆที่เขาเป็นเหมือนแฟนคลับของเจ๊แขกอะครับ เขามาบอกว่า ทุกครั้งที่เวลาเจ๊แขกไปแบบไป on tour อย่างเงี้ย ก็จะมีหน่วยงานมาแจกบัตรคิวไว้ก่อน แล้วเจ๊แขกจะมาเริ่มตั้งเตาเนี่ย ประมาณสักห้าโมง นะครับห้าโมงเนี่ยคิวแรกเนี่ยเริ่มบรรเลงเนี่ยประมาณห้าโมงนะครับ แล้วตอนนี้เป็นเวลากี่โมงวะเนี่ย สองโมงจะครึ่งแล้วนะครับเพิ่งจะสองโมงจะครึ่งเองนะครับ ก็เราก็ต้องไปหาที่รอเดี๋ยวห้าโมง มาเจอกันตรงนี้ก็น่าจะได้เริ่มกว่าจะถึงคิวเราประมาณสี่สิบสองถ้ากะกะน่าจะประมาณสักไม่น่าจะเกินสองทุ่มนะครับน่าจะได้กินนะครับ เดี๋ยวเราลอง มาคำนวณดูว่าเราจะรอเจ๊แขกทำขนมครกทั้งหมดเท่าไหร่ อันนี้ไม่ไม่ต้องนับไม่นับเวลารอระหว่างรอเจ๊แขกมานะ นับว่าจะได้กินนะครับ คือเหมือนเจ๊แขกมาเริ่มบรรเลงตั้งแต่คิวแรกเนี่ย จะได้กินเนี่ยกี่ชั่วโมง โอเคครับ เดี๋ยวไปเจอกัน โอเคครับ แล้วในตอนนี้เราก็เข้ามารอเจ๊แขกอยู่ในร้านข้าวต้มท่าถ่านแล้วนะครับ ต้องขอบคุณพี่เจ้าของร้านข้าวต้มท่าถ่านมากเลยนะครับ ที่เลี้ยง ข้าวพวกเราชุดใหญ่มากเลยนะครับ ยังไงเดี๋ยวขอตัวไปกินก่อนนะครับ เดี๋ยวรอกินระหว่างรอเจ๊แขกมาแล้วกันเนาะแล้วเดี๋ยวไปเจอกันตอนเจ๊แขกมาเลยโอเคครับผมเจอกันครับ
มากินข้าวสิ มากินข้าวสิ กับดีดี กับดีดี มีทั้งแกงและต้มยำ มีทั้งแกงและต้มยำ อำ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 
โอเคครับ หลังจากที่เรากินข้าวกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่ก็เป็นเวลาสี่โมงเย็นแล้วนะครับ เรายังไม่เห็นวี่แววของการมาของเจ๊แขกเลยนะครับ งั้นเดี๋ยวเราก็ต้องรอต่อไป โอเคครับ รอจนกว่าแกจะมา ครับพี่
ไม่แต่งหน้าเลย
ฮะ และตอนนี้ ถึงเวลาที่เรารอคอยกันมาตั้งหลายชั่วโมงแล้ว เจ๊แขกมาแล้วจ้า ตอนนี้เขา ยังไม่ได้แปลงกายเป็น เอ่อ เจ๊แขก โอเคครับ แล้วนี่ก็เป็นเวลา หกโมงครึ่งนะครับเจ๊แขกมาถึงแล้วกำลังตั้งเตา รอ รอพี่แกแปลงร่างแป๊บหนึ่ง ก็น่าจะประมาณสองทุ่มถึงจะ
น่าจะประมาณสอง
ได้คิวเนาะ ดูหกโมงแล้ว
ขนมครก
รู้ไหมนี่เขามีงานอะไรอ่ะ เขามีงานอะไร เอ้า ฮะ ไม่รู้จริงๆ เขามีงานอะไรอ่ะ อย่าต่อยพี่นะพี่ล้อเล่น โอเคครับ จุ๊บจุ๊บ เขินกล้องเขินกล้องเขินกล้อง อืม
เรา เราไปเก็บกรีดเหรอ สวยแล้วสวยแล้ว
ตอแหล
ตอแหล
ใครเบอร์หนึ่งถึงเบอร์ห้าไหมครับ เราจะไม่ขายให้นะครับหนูไปเล่น ลูกสาวชื่ออะไรชื่ออะไร
ไกเซอร์
อะไรนะ
ไกเซอร์
แชชา ใจเย็นๆนะครับคุณลูกค้าที่น่ารักนะครับวันนี้เรามาขาย gala dinner นะครับพี่เราไม่ได้ขายรอบกลางวันหรือรอบกลางคืนนะครับรอบไปทั่วเลยครับเขินไหมเขินชิบหายเลยค่ะใครจะรู้มั้งคะโอ้ยดอกรถติดชิบหายเลย
ไม่เป็นไรค่ะรอมาทั้งวันแล้วเนาะ
อุ้ยตอแหลพูดเรื่องนี้หยุดพูดดีกว่า
เจ๊รับรองว่าไม่เป็นเบาหวานนะ
เจ๊แปลงร่างแล้ว
เป็นร้อยกล่องก็ไม่เป็นเบาหวานใช่ไหม
ใครรู้ให้ผัวดูก่อนว่ามาถึงแล้ว
อุ้ย มีผัว
แล้วเราเมีย
ไม่มี
ก็ดูหน้าใครจะเอาก็ไม่เอาเกิดแน่ คืองงมากอยากจะมีผัวแต่ไม่ดูเบ้าหน้าตัวเอง
เลิศค่ะ
จะบอกอะไรไปคำหนึ่งเมื่อกี้คนขับรถเมื่อกี้เขาถามไงวะเขามารอเฮียอะไรกันงงมากไม่กล้าบอกว่ารอ จริงคืองงมากเขาถามว่าเฮ้ยเขามารอเฮียอะไรกันน่ะ คุณลูกค้าใจเย็นๆนะครับพี่หน้าไม่งอรอไม่นานนะครับถ้าลูกค้าท่านใดจุกจิกเรายิกหนีจริงๆนะครับพี่ เราบอกไว้ก่อนนะเราไม่ทำตามพ่อหรอกนะเพราะพ่อเราจะทำตามสัญญานะครับพี่
มากี่ปีแล้วคะ
อยู่มาเจ็ดปีแล้วค่ะ แหมกูอยากตบอีกคนนี้จริงๆกูอ่านชื่อไม่ถนัดแค่นั้นแหละ ชื่ออะไรครับชื่ออะไรนะ
ไกเซอร์
ไกซือ
ไกเซอร์ มีกระโดด
<laughs>
อ้าว อ้าว
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน บอกตรงๆนะ ถ้าไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้
ฟังผมนะครับคนที่ผมจะให้ไปก่อนนะครับพี่คนท้องลูกรองและคนพิการนะครับพี่ท้องหกเดือนนะครับพิการต้องไม่มีแขนหรือไม่มีขานะครับแต่ลูกต้องร้องอย่างนี้นะครับอ๋อพ่อ อ๋อแม่โอ้ my god พี่จะได้ไปก่อนนะครับ เออผมให้ครับแต่พี่ไม่อยากได้ใช่ไหม ก็ได้พี่แล้วแต่พี่นะใช่ไหมคุณพี่ใช่ไหม ไก่เซอร์ เอาจริงๆชื่อจริงๆชื่ออะไร
ไก่เซอร์
แล้วพ่อเรียกว่าไอเซอร์ มีแฟนยังมีแฟนยัง ดูหน้าสิ
โอ้ย
ผมยาวมากนะหล่อน
โอเคครับ นี่ก็เป็นเวลาสามทุ่มเท่าไหร่แล้วสามทุ่มเท่าไหร่แล้วตอนนี้ สามทุ่มยี่สิบ เรารอมาถึงเรามาถึงร้านตั้งแต่บ่ายสอง รอจนกว่าจะแขกมาประมาณหกโมง ตอนนี้คือสามทุ่มครึ่งเพิ่งจะคิวที่ยี่สิบยังไม่ถึงสามสิบแต่ปัจจุบันเออแต่เราคือคิวที่ สี่สิบสอง สี่สิบสาม สี่สิบสี่ เพราะฉะนั้นก็ รอวนไปไม่โทษใครเต็มใจตั้งใจรอเลยนะครับ ไม่ดราม่าทั้งสิ้น โอเค เดี๋ยวรอตอนถึงคิวเลยแล้วกันเนาะพอดีแบตกล้องหมดแล้วก็เลยใช้โทรศัพท์ถ่าย เดี๋ยวรอตอนถึงคิวเลยแล้วกัน โอเคครับผม โอเคครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา ห้าทุ่มแล้วใกล้จะได้ถึงคิวเราแล้วนะครับ ประมาณคิวที่สามสิบเจ็ด สามสิบแปด เราคิวที่สี่สิบสองน่าจะมาสักสี่สิบนาที คาดไว้สี่สิบนาที เดี๋ยวเราลองไปดูกันว่าเราจะได้กินขนมครกเจ๊แขกกันกี่โมง ครับ ถึงแม้ว่าจะรอกันมาตั้งหลายชั่วโมงมากแล้ว แต่ยังไงก็คือต้องเคารพกฎของทางเจ๊แขกก็คือรอตามคิวทุกคนที่รอก็คือเจ๊แขกก็จะแคะ ให้ทุกคนนะครับ ยังไงก็ อดจะรอสักนิดนึงของอร่อยน่าจะ รอไม่นานใกล้ละ
ขอโทษนะครับหันหน้าทางไหนครับโทษนะ ไฟเด็ดไม่มี อาใช่ทางนี้ครับ
เจ๊
หนึ่งสองสาม
เดี๋ยวพายกล้อ
หนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม โอเคครับโอเคครับ
ถ่ายคลิปไว้ด้วยถ่ายคลิป
ระวังงูนะนะมีงู
มีแฟนนะครับ หนักกว่ากูอีกมีแฟนแล้วด้วย
<laughs>
แฟนผู้หญิงผู้ชายครับ
ผู้หญิงครับ ผู้หญิงครับ
ล่าแบบพร้อมอิจฉา
ดีใจด้วยนะมีลูกยังครับ ยังไม่มีครับเดี๋ยวก็มีครับ
โอเค
ลูกกับผัวคนอื่นนะครับลูกกับผัวคนอื่นนะครับ
ไม่เป็นไรครับเจ๊แขกชิวๆครับผม
ใส่ถุงมาส่งให้เขาเลยค่ะ ขอบคุณค่ะลูกค้า
อันนี้หม้อต้มค่ะ นะคะ
เอาไปแล้วครับรอผมก่อน
ได้ไม่เป็นไรครับมาทำท่า
แล้วครับ
เอาไปถ่ายก่อน
คืนนี้เลยพี่แขกคนนี้กลับโคราช
กลับแล้วนะครับสวัสดีครับ
กลับแล้วเหรอขับรถดีๆนะครับ
เอาไว้ให้สักห้าหกกล่อง
สารในพรุ่งนี้ก็จะตายห่ากันอยู่แล้ว
ข้างนี้
ครับเจ๊แขกมีเรื่องรบกวน เจ๊แขกด้วยชมผมว่าหล่อ
อุ้ยรอดชื่ออะไร
ชาร์ป
ชาร์ป อุ้ยชาทำไมหล่อจังเลยอะแกดีใจด้วยนะที่หน้าตาดีมากอะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวกูจะกล้าแล้วเนี่ยอีกนิดเดียวแหละ
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ โอเคครับแล้วเราก็ทำภารกิจวันนี้สำเร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเย้ สำหรับรอเจ๊แขกทั้งหมดที่รอขนมครกเนี่ยหกชั่วโมงเต็มนะครับสำหรับขนมครกหกกล่องนี้นะครับยังไงก็ เดี๋ยวลองชิมเลยดีกว่าลองชิมเลยเนาะว่าจะคุ้มค่ากับที่รอไหมเนาะ โอเค ชิม อ่ะนี่คือฟักทอง นะหนึ่งสอง คุ้มค่าการรอคอยที่รอมากว่า หกชั่วโมงมากๆเลยนะครับอร่อยอร่อย อร่อยจริงครับรู้สึกรอเต็มใจรอได้อย่าง ไม่ ไม่เป็นไรเลยครับมันอร่อยจริงๆครับโอเคครับงั้นก็ยังไงวันนี้ก็ ขอจบ ไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณร้านข้าวต้มท่าถ่านที่ดูแลอำนวยความสะดวกกับผมอย่างดีนะครับ ก็ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ร้านด้วยนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้เจ๊แขกด้วยเนาะแก เอ่อ เหนื่อยมากแล้วก็ ทำเพื่อพวกเราทุกคนอย่าง ทุกคนเท่าเทียมกันหมดเลยโอเคนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่อง Lhamkom Channel ด้วยนะครับไว้กิจกรรมหน้าผมจะไปทำอะไรอย่าลืมติดตามด้วยนะครับ วันนี้ ขอตัวกลับบ้านไปกินขนมครกแล้วนอนก่อนนะบ๊ายบายครับ